เล่นได้เลยนะ
7
โนกา
ใจเย็น
เปิดห้าสาม
เปลี่ยนห้าไป
8
ขึ้นแบบแรง
สองใบ
สวยมาก
ขึ้นมือไป
แรงมากโชว์แล้วไงต่อ
สามารถเอาขึ้นมือได้
ไม่เปลี่ยน
ตั้งสองมือ
จั่ว
อ๋ออนุญาตไปข้างบนนะครับน่าจะที่ไม่พอ
หนึ่งวันนิ่งครับหนึ่งวันนิ่ง
เขาจะเอาขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
สตาร์ท
ไว้กันหนึ่ง
เปิดเช็คคี
ตัวหนึ่ง
ไม่ได้
ท็อปห้าไอ้ท็อป
ข้าว
หยิบไปเรียวฟานขึ้นมือ
อืมอะไรเนาะ
น้อยกว่าใช่ไหมโอ้โห
ดีขึ้นมาเลย
แล้วก็
ตัวหนึ่งทิ้งมาหนึ่ง
ผ่านเทิร์น
เปิดเจ็ด
ทิ้งไปเลยครับสั่นเลย
โอเค
พอทำโทเก้นส่วน5,000
ไม่มี
8,000แวน
ปล่อยเลยโอเคเป็นดอ
มาแค่นี้
ให้ส่วนหนึ่ง
เข้าเลย
ไลท์เป็นเรียวฟาน
มาเลย
มันหนึ่งเปิดเกียร์หนึ่งหนึ่ง
14ครับเวฟที่หนึ่งตัว
ขอ5,000
ลุกมามันบวกครับเพราะว่ามันตีมันสั่งเหลือแล้วก็จะสกิลบวกไปเลย
ผมให้พี่แค่ถอดก่อน
9ครับ
เอาแล้ว
อะไรนะ
สปายเอโร่ขึ้นมืออยู่เมื่อกี้
เอามาไล่แวนแล้ว
เขาได้ชาร์จ
มีโทเค็นอยู่ที่3ใบบวก5,000คนนี้เมื่อกี้ใช้สกิล5,000 5แวน
อะไรเลย
เป็น15 25เมตร
ไม่เจอ
เปิดห้า
15แวน
ดูมือครับ
อันนี้28
ติดต่อ
28
ใช่ใช่
สกิลไม่เพิ่ม
ตีเลยครับ
อันนี้พอคนเดียวอันนี้8,000ครับ
เด็กคนนี้ก่อน60,000
ผ่านไปครับ
เดี๋ยวนี้ขอหนึ่ง
11,000ครับ
ครับผม
เกลียดอันนี้จัง
รอครับ
นี่เท่ากับว่ายังไงอ่ะบวก5,000บวก4หรอใช่ปะ
ก็มีนี่อยู่ตัวหนึ่ง
คี
ก็ลง
18,000
เดนเดน
เป็นดอกครับแล้วก็จุด
แล้วก็เลยเกิน
<laughs>
เที่ยวชัว
ไม่จัวไม่จัว
ไปเลย 13
แข่งมาลันต่อไป
ไม่ได้บวกหนึ่ง
แรงเกิน
ก็ตัวเองบวก5,000อยู่แล้วก็จะเป็น 24
เอาโซ
แรงเกิน
บวกไปบวก
ครับ
19ไป
ไม่เจอ
เฮ้ย
หนึ่งพันบาทไม่ลง
แย่ว่ะ
สกิลนิกกี้ครับเลส
28ไป
เอาวันไตกอง
สองทีนะ
ชาร์จหนึ่ง
สกิลโซบาหนึ่งยัดเกตหนึ่ง
สกิลเพอร์สูตรหนึ่งโซ่
บาสหนึ่งเป็นหนึ่ง
จริงๆคอ
เลส
9,000
รอ
ขออนุญาตนะครับ
มันกินเข้าโซ่ไป
ใส่คิงเบอร์
ได้เดียว
สกิลของ
30,000
แรงเกิน
เพอร์สูตร5,000
นี่42,000ได้เดียว
31โซ่โอเคหยิบจัวหนึ่ง
สกิลของฮาวาสเลส
ตี
สวัสด
ไปเลย
ตีแวน
ยิงก่อนยิงก่อน
ถ้าในนี้มีการดูการ
ทุกเลสหนึ่งโซ่งัด10,000
14
แบทเฟส
ให้เป็น เสร็จให้ครับเสร็จขอหนึ่งใดครับ
ปล่อยก่อนเผื่อมีมีอะไรหรือเปล่า
เรียก
24
24เป็น34
ใช่ครับ
34
สกิลแลมบอสเมื่อลง
นี่
จริงๆมันเลือกสกิลอะไร
อ๋อตอนนี้ก็คือตีแต่ไม่มีคี
กลาง
ใช่ไหม
19เป็น29 2
อ๋อมันบอกว่าถ้าไม่มีบอร์ดจะได้บวกคีแทน
คนนั้นคือมีแค่
แวนได้หนึ่ง
เป็นมันเป็นเปิด5 3
5 3แล้วก็เห็น
หมดเลยจู่
อ๋อแต่แค่
14สกิลของแลมบอสบวก5,000ครับแอ็กเซล19ครับ
หนึ่ง
คีพลังไหม
สกิลอีเนสเข้ามาหนึ่งโซบะหนึ่ง
ของมีตัวหนึ่ง
เปิดห้าคอ
เกณฑ์หนึ่งสามใบ
คอที่สามได้จู่
30,000ของนี้กับกอง
เอา
อันนี้ดีกว่า
อันนี้9บวก8เป็น17สกิลของเว่น22 สกิลแลมบอส3
ลง
ข้างนี้
9,000เจอเข้า
เทคของว่า
มือไป
เปิดได้สองใบ
เรียกการเลสยูนิตเลส4ใบ24บวก8 32แปนได้สกิลตัวเอง4 2
ได้โซเชียล
เปิดห้าคอหนึ่ง
3ใบ
แต่ไม่ได้ไงเอ็กแวน
แลมบอสครับ
ดูเขาเด็กเลือกเป็นแวน
บวก8
เด็กรอบ
3 3 3ได้สกิลที่ตี1ลาส1โซ่
ไอ้นี่เป็นบวกมือแทน
ลุกหนึ่งคู่ครับ พลังไม่บวกโซ่ไม่ได้33,000
คนนี้เอาเกรดหนึ่งต่ำกว่าเข้าโซบวก3ครับเทคคนนี้ครับโซบา
โซชาร์จหนึ่ง
เป็นตีแล้ว
พลังคนนี้ครับ
ตัวที่คอ
ตีนี้ขอ5,000
ดอพลังคนนี้ครับดอการ
สกิลกินจบได้บวก5,000
ตัวไปนี้
อันนี้แวนบวก5,000ด้วย
ตัวไปนี้เทคคนนี้ครับ
อันนี้ครับผม
เกรดแวนไม่เข้ากันครับบัฟหนึ่งก็จั่ว
ตอนแรกจะเป็น24บวก8 3 2 4 2
22
ตกทิก2ใบ5 2 6 2ครับ
8 1 8 2 1
22ใบ
โอเคผ่านเทิร์นครับรีไทแลมบอส
2
ไรทาวาสครับผมแอ็กเซลจวนหนึ่ง
3 3 3 3 3
ข้างนี้
สกิลของโคโล
5
กับเมซ่าเข้าโซครับ
จะเป็น26,000
ดอการ์ด2ใบ
แรงเกิ
ครับผม
ผ่านเลย
ตีแวน
จะโดดโทเค็นออกมาโทเค็นจะได้ skill
ฝั่งนี้บวกไป 20
ปล่อย
36,000
13 23 43
แล้วก็ถ้าพลัง เจอหนึ่งใน soul สองใบ
ครับ
จะได้เช็คได้
อ่า
อันนี้ protect
คีพลัง
คนนี้
ทิ้งไป
คีพลัง
บวก25ครับคีเดียวครับตีแวนเลย
ตัวนี้
อันนี้จะเป็น46ครับผม
ลุยหนึ่ง
21บวก25
อันนี้จะเป็น
เอา
8 1 16 คนนี้บวก5,000 21,000 31,000
เป็นฮิวครับฮิวไม่ได้พลัง
คีเดียว
เป็นคีครับเอาข้างครับ เขา
เดียว
ใช่ครับ โอเค อันนี้ ตกไปสองทิกจะเป็น10,000 20,000 30,000 40,000ทิกนะฮะแล้วก็คนนี้อีก20,000ครับ
อันนี้เลย
เป็น62,000 สองคีครับผมตีไปเลย
ลุกเอาแล้วเพจ
มือเหลือแปดใบครับ
ครับผม
23 3
เดี๋ยวกลับล่างแล้วผ่านเลย
สองลูก
วัดข้างผ่าน
คิวพลังแรง
เอาเลยครับ
กี่คีดีกว่าอีนี่
เข้าเลยครับ
อันนี้22,000 7 32,000 2ที่เทคโด
เป็น22แวนครับ
แล้วก็
ตอนนี้มือไปกี่ใบครับ
ตอนนี้แวน12อยู่ครับแต่ถ้าเข้า soul ไปแวนบวกอีก15,000เป็น27
เทคอันนี้5,000
อืม
17,000
ตีเสร็จครับเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard ตรงข้ามหนึ่งใบครับขึ้นมือและทิ้งมือผมหนึ่งใบ
ตีแวน จบเทิร์นครับผม
อันนี้
แวนเปิดก่อนครับ
20,000 25,000เทค
สองไม่มี
อืม
ฮิวทิกเกอร์
อืม
พลังให้โทเค็น
สกิล
สวยอ่ะ
โทเค็นได้พลังจากตัวนี้10,000แล้วก็
นี้ลงช่องเลย
ทิกเกอร์ที่เอาอีก10,000เป็น20,000ครับ
โซ่ เป็นแป๊บนึงนะพี่
ข้างตอนนี้เมื่อตีบวกหมื่น22
มาดูแล้วเอายังไง
ครับ skill ชี้หนึ่งตัวจับ
อันนี้12ปีครับ
ถ้าฮิตจะไม่ stand ถ้าไม่ฮิตจะ stand
22
อันนี้เป็น14ครับ
ตัวหนึ่ง17ใช่22อันนี้บวกไปมือปล่อยนี่ปล่อยตัวนี้ไป
22ครับ
อันนี้22
เมื่อตีเสร็จครับเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แค่นี้นะครับ
จั่วตัวนี้
อันนี้14 skill บอกว่าแถวหน้า
แถวลูก
ครั้งแรกนี้60,000
โอเค14ครับ ผมให้เป็น1เทค เทควัน
เหลือเต็มเลย
24
มา
32
มือนี้ไป
32ครับเทคตัวนี้ครับ
แรงอยู่
แล้วก็จนจบ turn นี้ unit ที่ถูกตัวนี้ boost เวลาการจะขอส่งไป
นี่ผ่านแค่สามฐานะได้60,000ครับ แล้วก็เลือก
สองใช่ไหม
เลือกก๊อปแวนครับมันลงมาสามใบแล้วก็ไว้ที่เดิมครับ
ที่เป็นคอนครับผม
วันนี้เกตสาม
บวก5,000ตามเลย
อันนี้ตีแล้วครับ
อันนี้ผม
เป็น27,000ครับผม
คิวไม่ได้พลังให้แรงแค่
ตีใส่แวนครับผม อันนี้เดี๋ยวจะมีทั้งหมดยิงเดี๋ยวจะมีทั้งหมด7 wave นะฮะรวมแวนเพราะว่าอันนี้เช็คครบแล้ว5ใบ
มันมีบอกอะไร
ตัวนั้นเท่าไหร่
จะเป็น
ห้าได้ไหมครบแล้ว
โซบาจะเป็นตัวสู้ที่แวนตี แต่ rear guard ที่มีพลังถึงทั้งหมดก็คือจะเป็น27,000 29,000แล้วก็วันนี้เดี๋ยวนี้แจกคนหนึ่งแจกคนนี้11,000ได้
20,000 3ได้เนาะ
ก็จะยิง rear ทั้งหมดของ
ผมยืน
ทางนั้น
3
เก็ตบอก
ผมให้เป็น
เป็นเดี๋ยวจะเป็นยิงจะเป็นมีทั้งหมด7 wave รวม vanguard
วาล่างนี้ให้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะยิง rear guard ทั้งหมดของทางนั้น
ตัวไหน
ตัวนี้ฮะ
พี่บอกมีทุกอย่างนี้หมดเลย
ว่าเดี๋ยวคนนี้จะปัดให้บวกหมื่นได้ นี่27ครับ เป็น27 27 37แล้วก็นี้ที่ skill แจกคนหนึ่งบวกหมื่นได้
อันนี้37มีใครโดนอะไรไหม
มีแล้ว
37คนเนี้ย
ปล่อยเลยไม่ตก
8
อันนี้37
37ครับที่ skill
4ไป
แจกสองคนบวกหมื่นไม่แดงต้องยิงก่อนดีกว่า
นี้กลางตีนี่ที่แบบ
บวกหมื่น
ครั้งที่สี่
อ่ะต่อเลย
ยิงไปสองแดง
รอตัว
ย้ายมาชนะ
คนนี้
แจกคนนี้บวกหมื่น
33
เป็น37ครับ
มามีสปาแอโร่ไปนี่ผมคงเสียวเสียวแล้ว โดนไม่โดนจับปาก
43
ได้ครับ
แต่5 PG
นี่เป็น22ครับผม
แต่แดมเดียว
ไม่ดูกี่นะ
บอกแล้วว่า
ให้เป็น53ครับ
จบสู้ก็คือจะหารทั้งหมดบอลเลย
แล้วก็คนนี้
เพราะนับว่าเป็นการยิงทั้งสนาม
คือผมตอนนั้นไม่เรียกว่าสู้โลกหรอก
กินจบได้ของเขา
ถ้าจำไว้มาตีวีไหว
มันไหวมันตกอยู่แต่ว่า
ยังไหล
ไม่จำไม่ได้เพราะว่าผมทำแดมที่ไปอยู่
trigger ออกมา
ในตอนที่มีไลฟ์แรก
2 3
ผมรู้
trigger ออกมา4ใบที่เป็นส่วนเปิด
กินสองใบนี้ครับผม ผมเลือกขอ retire คนนี้หนึ่ง
เสียดายที่มันไม่ใช่
ตัวหนึ่งจากเทค
พลังให้คนนี้ครับ
เทคของว่าเทคคนนี้กับใบนี้ครับ
โซ5ครับ
กับใต้กล่อง
หมดแล้วก็ยิงหมดเลยครับ
อันนี้เอา
แล้วก็เอาร่างนี้ไหล
ตัวของข้าง
เลือกคอร์สสกิลคาวาไว้
อันนี้37ครับ
เทคของ
ฮิตแจกคนหนึ่งบวกหมื่นได้
ชุบได้ไอ้คอได้สี่ใบ
39
เมื่อกี้สตูสอง
เห็น
สวัสดีครับ
ถ้าได้ดีโอผมจะได้เป็นศูนย์แล้วเก็บ
18 28 38
สกิลของนิกกี้สองใบ
37ครับ
ไม่ใช่ทิ้งแต่ว่าพี่มีซูตั้งอีกใบในมือ
ผ่านเลยครับ
ไม่ใช่ผมทิ้งไปก่อนเลยไปแรก
21 31 41 41บวก5,000
สี่
ไม่ถ้าพี่คนเรื่องก่อนคือผม
สกิลเพอร์สูครับ
เราก็ตัดแค่ไหน
เพราะไงสุดท้ายไง
นอนคู่ครับจวน
พี่เข้าแค่เดียว
มันเทคครับเทคคนนี้ครับมาลงจากเทคครับโซบัสหนึ่งฝั่งข้ามลงตัวรีไทายหนึ่งใบ
ตอนนี้ผม
ใช่ครับเลือกเลย
ไม่
แต่มันอยู่ที่ว่า
เคยเหมือนกัน
เด็กเราผม
เคยเหมือน
แล้วก็เทคคนนี้มันเปลี่ยนเท่ากันโซบัสจั่ว
เดี๋ยวมันอะพี่อย่าไปหาเรื่องป้องกันเลยสุดท้ายมันตายเพราะตัวเองอยู่ดี
สกิลจาเมครับเมื่อลงสนามและเมื่อจบเทิร์นของแต่ละฝั่งคู่แข่งเลือกคู่แข่งการ
ใช่เด็กไม่โอวีครับแต่เด็กมันปล่อยอย่างเงี้ย
สกิลของเพนกวินนอน
เก็บมือไว้10 ใบ
คือสุด
รีไทายเป็น
ไม่ต้องเตะครับ
ไม่มีชะตากรปฏิหารกดดีมาสกิล เนี่ยพี่วันถ้าเด็กเนี้ยไปเล่นในเนี่ยดีคอร์ดพี่วันชนะสบายเลยนะ แล้วไปเช็คใบที่6เป็นฮิวหมด แล้วไปเช็คเป็นทิกเกอร์หมด ชะตากร กูไม่เล่นไม่ต้องยิงยา
คนนี้ครับ
ไปยิงยาไปก็รอดถ้าติ๊กเกอร์ทิกเกอร์
40,000ขออนุญาตทราบมือตอนนี้นะ
ครับ
หกใบสกิลครับถ้าแวนเกตเท่ากันเกต
13ครับ
ของแผนที่
ตามนี้เลยครับ42,000ตีแหวนครับผม
เอ็ดแวน
เพราะตอนนี้มี
ได้ครับ
13
ครับผม
เนี่ยที่เขาบอกว่ามังกรอ่ะ4 ใบ
13ไปแล้ว13 14
มังกรโดดมือ4ใบไอ้
อันนี้เป็นสี่คีย์เป็น3ใบ
ยกเว้น
ใส่สองใบไม่โคตรจริงนะ
9 8 3 7
25,000
ยูนิตได้4ใบ
นี้จะขอ
อันนี้4ใบ
เข้าเลย
24 6 8 3 2 42,000 52,000ครับใช้คิว2ครับขอบคุณมากครับ
32,000
ดอพลังแวนครับตัวหนึ่ง
ฟีนิกซ์ก็นะจริงๆฟีนิกซ์ก็เป็นใบที่ดีนะ ก็เพื่อไม่ จริงๆนะติดแค่นี้ที่มันดอกก็มีฟีนิกซ์เฉยๆใช่ไหม
17เรียกา
โอเคเทคคนนี้นะครับ
ไม่ใช่สีละ
วันหนึ่งใช้ตัวเองลงหลุมโดเกนหนึ่งใบ
เอาเลยครับ
ผมโดดเป็น
เอาไปพี่เถอะพี่
อยากครับ
พี่เดินมาเลยชนะไอ้พวกนี้ดูมีประโยชน์มาเยอะเลย
วัดการเก็บ
ตามเดิม
ผมกล้าดูถูกเลย เสีย400ซื้อมาทำไมเนี่ย
924
ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันน่าจะจริงนะแต่พอหลังจากที่ผมได้ไปมา10 กว่าตากัน
ข้างนี้ครับผมจะเป็น35,000บูทคนนี้ครับคนนี้เป็น
โอ้
บูทอีก2
เรื่องกี่ใบ
ดี
55,000
ยอดเก่งมาก
แล้วก็ออโต้
แต่ผมว่าเล่นผมไม่เล่นผมใส่คีย์8ฟอนต์8ผมมีฮิว
ไม่ได้จวด
ผมใช้มา5ใบน้ำมอหมดเลย ไม่ชนะได้ไงพี่วันเช็คมามันมีคีย์3ใบแล้ว
พอตัวนี้ได้กดเช็ค
มาพี่วันเช็คเจอที่อะไรอยู่ใช่ไหมตอนที่ชนะ3
เช็คครับ
นั่นแหละ
สกิลมาลง
เป็น20,000
ถ้าผมไม่เรียกมันมีแปดกองได้อยู่
แวนจะเป็น21,000บวก25จะเป็น46ทีเดียว
หน้าว่ารอทีมหลังมาแม่งเด็กโอพี
ใช่ใช่แต่ตอนทีมสั่งมาไอ้พวกคิวพีจีมาแล้วเลย
ตัวนี้15 15บวก8เป็น
46ครับ
ตัวนี้ออกกันหมื่นข้างนี้2
นี้22
2 3 เป็น4 3 6 4 2ครับผมตีเสร็จครับ
เขาดูก่อนแล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาให้มกกับสอง
ข้างนี้จะเป็น25บวก20,000
แล้วก็กลับไปยืนสองนี่เลย
แล้วก็คอใบหนึ่ง
อ๋อเสร็จมือ
ได้คอที่โม่คอมาเนี่ยครับ
ว่าถ้าพี่เล่นหลายสีก็เป็น
ปล่อย
แชร์
นะครับ
4,000
ตัวนี้ที่พี่เราบอกว่า
อันนี้โม่ครับได้ของเก่งแล้ว
เราลงคิวผิด
เป็นโซชาร์ครับไหน
เราลงคิวผิดแล้วหรือว่าลงคิวถูกแล้ว
ถูกแล้วมันเสร็จหมื่น
โอ้ขับดีนะ
94กล่อง
ก็ไคเซอร์มันต้องเก็บมือเล่น
พี่อยู่มาเล่นกันสี่
เพราะว่าตอนนี้มีชิ้นเดียว
ทีนี้นี่มึงต้องซื้อแบบกล่องเดียวเดี๋ยวส่ง
เทคแวนเลยก็ได้ครับ
ก็เปิดสี่กล่อง
เป็นแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็เลือกแวนครับผมดูสามเลย
ก็ มาจะเขียนอะไรแดงขาวแดงเหลือง
หกสีเลยพี่อ้น
เก็บ6สีก็
หกสีหกสี
ต้องรู้ว่าต้องซื้อกี่กล่อง
ผมมีคำถามจะดีทีมามันมี5สีมันมี5สีใช่ไหม
มันจะแยกไงใช่ไหม
ใช่มันจะแยกไง
ปลายตัดเราใครชิงหลันโดดไอ้เรือบาดโดดไม่ได้
โอ้
โดนดวงมันตก
เนี่ย
อย่างนี้ครับ
เป็นอะไร
แต่ถ้าเรามาเจอกันจะสู้กันได้ไหม
มันจะบอกว่าแต่ละ
มารู้กันโนวัน
อันนี้เห็นโม่บวกแต่นะใช่บวกไปแล้วไม่ใช่5,000จากนั้นนะวะอันนี้เห็นโม่
ทิกเกอร์เสถียรเขาใส่ฟอนต์หมดที่เกอร์
ผมใส่ที่เสถียรแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันก็เช็คบอร์ดอยู่ดีบอร์ดเหมือนเดิมอ่ะ
ตอนนี้แบงค์ทับที่
ได้สองทิกก็คือบวก
ถ้าผมจะเล่นผมไม่เล่นผมเล่นกระแทกดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะเลยกูพูดตามตรงผมพูดตามตรง
ตรงนี้เลย
เล่นกระแทกปลอดภัยกว่า
อันนี้บวก5,000ถ้ามีช่อง Excel อยู่
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าวันพิกหรือ
มัน
มึงดูเด็กมันเด็กมันที่บิงแกมันจะตายเพราะคนอื่นเลยมันจะตายเพราะ
เนี่ยเมื่อวานบอกอยากเจออันสัปดาห์ที่แล้วบอกอยากเจอเด็กสาว
ตีเลยครับ22,000
เลยโดนไม่ไหวแล้ว78,000 73,000
ไม่แล้วจะไม่เอา
จะไหวพี่ผมโดนขี้ขี้โคตรน่ากลัวได้สองได้ออกขี้ข้างละ73
ไม่เป็นไรเบา
เมนเราตั้งแต่
เบาๆโมเด็กไม่เหลือ
เลย
หมดเลย
ๆมันต้องมันไม่น่าที่คนถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดเลยแล้วไม่เหลือ
อันนี้
เช็คเจอความรักสวรรค์
อันนี้34 37
แบบเด็กไอ้ปลายเจอ
23 34อะไรวะ24บวก13
ไม่ไม่กูล้างเองไม่ต้องล้างกูล้างเองได้ไม่เป็นไรปล่อยกูไม่ต้องยุ่งบอกกู
37 เหลือ6ใบ
ตอนเด็กคอสเตอร์ดาก่อน
รอกูสี
เบ
รอกูสี
มีอัลเลตเอสพีอาร์ไหม
มาไหน
นี่
ไม่ได้ทำอะไร
รออาทิตย์หน้าแล้ว ชอบนารู้จัดอยากหามาเก็บไว้เหมือนกัน
เดี๋ยวไลฟ์จับ
อ๋อ
ทำไป
ตอนเลท SBR เก่า
เดือนหน้าไออาทิตย์หน้าเนี่ย
ไม่มีพี่มัน
เดี๋ยวยิงสองออก
ทิกเกอร์ออกมาสาม
จะจับแยกอ่ะอาโกเวลเออจะจับแยกแกงโทซีวาลกับกลุ่มจริงไหม
มันไม่มีขายผมไม่รู้ไม่เห็นเลยราคา
สี่ห้าหก
แยกเลยโอเคผมจัดอันนี้
ทิกเกอร์โซนเปิดออกมาหกใบ
แยกก็คือแยกคู่มาแบ่งมาแหละ
ไม่ให้ใส่
ผมไม่ให้ใส่ไม่
เหมือนตอนรีวานกับอันนั้น
เหมือนเรียวาเรียวาเหมือนกัน
เดี๋ยวมันจะ
แบนลีล่วงหน้า
เลื่อมล้
ใช่
อ่ะ
แบนลีล่วงหน้า
วันฟิชเชอร์
คือ
จะมาได้เล่นแล้ว
คือ ถ้าจะเล่นกลุ่มจริงอ่ะห้ามใส่คู่เพอร์ซิวาล
จริงเหรอ
เพราะมันขี้โกงเลย
แต่ห้ามใส่
เพอร์ซิวาลกับอาโกเวล
เพ
เพราะว่ามันเรียกเซล แล้ว
ไอ้กุ้ง
เพอร์ซิวาลเรียกอาโกเวล
เอา ไอ้กุ้งจริงอ่ะเป็นเกียร์สามไอ้ตัวที่ลงจากเทคหมดอ่ะ
ก็เลย
บวก5,000บวก5,000จากบวก5,000 ตามช่องเอเซล
ฟอนนับคณะบวกหมื่น
ก็ถ้าเกิดคุณเรียกมาเนี่ย กุ้งจริงก็มีพลัง20,000แล้วต้น
แล้ว แล้วมีท่าอุบาทอยู่ มาสแลกตี ลากเพอร์ซิวาล
จริงแล้วเพอร์ซิวาลลากโมเวล
เพอร์ซิวาลต่อ ลากโอเวล
เองนะ
เอากี่เวฟดี
ตายดีกว่า
แท่งนะ
ก็ถ้าอย่างเงี้ยผมก็ปล่อยแล้วสิไปก็ปล่อยไม่ได้
ไว้ คิดหน่อยนะ
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะจัดดุกใส่เพอร์ซิวาล
ดำเดียว
อ๋อ
เพราะอันนี้ไม่โดด
ตีได้เอาเลย
ถ้ามันฟิตจากทิกเกอร์เสถียรดีเลย
อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าไม่น่าตี
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ต้องกลัวคอนเทนต์ผมจัดได้สองเด็ก
เรียอยู่แล้ว
ก่อนเขาเห็นไฟเล่นมือบอกเขาเปิดแน่
อันนี้ เปิดเลยก็ได้
วันฟิตร่างแรกบายมือ
ใส่ ใส่ที่12แล้วมือลอย
เอาทำเวฟมังกรกรุงเล็กตอนนี้คนกำลังหากันเยอะตีโซวาบายมือ
อันนี้เปิด 33
แล้วก็โดดเป็นฟิชเชอร์ร่างสองมา
สบายแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเขียนเลย
มันก็ไหวเมื่อกี้มันโดนขี้มัน
ตายไหมไม่ตาย
ขี้ ไม่เหลืออยู่พี่สี่ขี้สามเลน
33,000 47,000
สี่ขี้สามเลน
ตีต่อทำไงวะ
โปรเทคกี่ใบก็มืด
นี้
เมื่อกี้ต่อให้ขาดหมดก็ไม่เหลือ
หน้ารอเคลียร์คน
44,000
ชน ลิง
44,000
อาชาโทเค็นไงออะไรก็ได้
47,000
อ๋อ
อาใช่
อาชาโทเค็น
ก็ว่า
สองเลน
ทำไมอะไรเอาอาชา
นี่จะชนะอาชาไหม
กระเทยหรือผู้ชายเซอร์เนี่ย
เล่นไม่หมด
ทิ้งสอง
กระเทยหรือผู้ชายเซอร์
เฮ้ยไม่ได้ มันบวก5,000 บวก5,000แค่เธอ
อันนี้เขาหมื่นอันนี้เขา 15,000
เห็นก็รู้ว่าเป็นผู้ชายเซอร์
เล่นไม่หมดเล่นไม่หมด
ไม่หมดมันเสกเกรดศูนย์มันมีเกรดศูนย์บ่อยๆแล้ว
ไกลรูปกับภาษีลูกตอนแรกตี58แล้วกันได้68อ่ะยังไหว
47,000ครับ
ลูกสุดท้าย7
พิสกิล
ไม่เอาละ
ตายก็ได้
มาคนเดียวเหรอ
ถอดใจแล้ว
มาเพื่อแบบ
คือกะว่าตอนแรกอะ
ที่เหลือ
PG สองเลนได้เลน
เล่นเป็นแล้วเหรอ
42 42
กลางจบ พอโดน7
47
ปังมาก
7 หมื่นก็แบบโอเคยังไงก็ไม่พอละ
เดี๋ยวพี่ไปกลางตรงนอกไปเข้าไปอยู่ในก่อน
ต้องเปิดแต่กล่องเลยนะ
ปา PG สองเลนแล้วก็ต้องไม่ไหวแล้ว
ลิซี่อยากเล่นมากลิซี่บอกว่าขนลุก
เกียร์สามอ่ะ ได้จะได้เหรอจะทำเลยไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าก๊อปเทคอาชาที่
เพราะปวดฉี่
ตักแอร์ก่อน
มัน เสกโทเค็นได้เนี่ยไอ้โทเค็นนี้จะเสกไอ้โทเค็นได้ไหม
นี่แจกคนหนึ่งบวกหมื่น
ถ้ามันไม่ใช่ลงสนามมันก็ทำได้
เสกได้ใช่ไหม
ใช่แต่มันใช้เทค
มีนารู
คนนี้บวกหมื่น
เขารอต่อแถวมาแล้วลิง
เราต้องเตรียมมาด้วย ถ้าเราจะใช้เทค
อันนี้
แล้วเทคมันดีเท่าไหร่
42
นารู
เราก็ได้ไปก็ต้องเตรียมมาด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นดีเจเลย
วันคิดตัดยังไงดี
ไปที่ชอบที่ชอบ
เราต้อง
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ได้แล้ว
บ้านเพิ่ม
เห็นเขาออกอีกตอนนั้น
คนนี้ลงมา
เงินมันกลับเลยเขาดีใจ